ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิกช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ผมตกใจตั้งแต่รู้ว่า สมัยนายเศรษฐาทวีสิน ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย แอบนำประเทศไทยเข้าไปร่วมกลุ่มบริกส์แบบเงียบๆ แล้วผมคัดค้านมาตลอดว่าทำไมเราถึงไม่ยอมวางตัวเป็นกลางและนิ่งเฉยเสีย เพราะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริกส์หรือกลุ่ม จี ยี่สิบ ไทยก็สามารถค้าขายได้แบบเสรีกับทุกประเทศอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะสู้ช่องข่าวอวยจีนไม่ได้ ที่เสนอแต่ความขัดแย้งและสร้างภาพให้คนไทยเกลียดชังอเมริกาและกลุ่มประเทศในยุโรป เกลียดนาโต้แต่ไปส่งเสริมสนับสนุนประเทศก่อการร้ายและรุกรานประเทศอื่นๆ ทั้งที่คนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเลย ต่อความขัดแย้งของประเทศต่างๆ ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศกำลังเผชิญกับขบวนการของพรรคการเมืองขายชาติ ที่ทำงานกันเป็นระบบ ทั้งพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาล สื่อสารมวลชน และช่องข่าวอวยจีน และอยากให้ไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนให้ได้ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในสมัยของลุงตู่ เหตุผลเป็นเพราะลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยที่กล้าลงนามการป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนเข้าสู่ภูมิภาคอาเซียน โดยมีกลุ่มอวยจีนออกมาคัดค้านและด่าลุงตู่กันมากมาย แม้แต่ตัวผมก็ไม่รอด หาว่าเป็นพวกอวยสหรัฐอเมริกา ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเก่าๆซ้ำซาก ผมไม่เคยให้ความสนใจเรื่องต่างๆ มันจบไปแล้ว ต้องมองปัจจุบันดีที่สุด ไม่ได้ต้องการรัฐบาลมาจากการปฏิวัติรัฐประหารแต่ผลงานของรัฐบาลที่ได้มาจากภาคประชาชนนั้น มันห่วยแตกมากกว่า การปฏิวัติรัฐประหารในสมัยยุคของลุงตู่มาก ยิ่งอยู่นาน ผลงานยิ่งดิ่งลงเหว รัฐบาลกุมเสียงข้างมาก ยังทำงานสู้ลุงตู่เพียงคนเดียวยังไม่ได้เลย คือมันเห็นกันชัดๆ ไม่ได้เขียนอวยใคร แค่ปีเดียวหลังได้รัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาดูแลประเทศชาติ กลุ่มทุนจีนก็เข้ามากินรวบประเทศไทยได้เกือบหมด รัฐมนตรีและพรรคการเมืองต่างๆก็นิ่งเฉย เพราะทุกอย่างมันคือขบวนการที่ได้ถูกออกแบบเอาไว้แล้วทั้งหมด ทักษิณบอกกับประชาชนตอนหาเสียงในภาคอีสานว่า ขอบคุณคนอีสานที่ช่วยตีหนูตัวหนึ่งให้ ก็น่าจะเป็นการโฟกัสไปที่พรรคภูมิใจไทยของเสี่ยหนู นอกจากจะทำงานไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ต่อกรณีที่เสี่ยหนูออกมาพูดปกป้องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ขายไฟฟ้าให้กลุ่มว้าแดงผลิตยาบ้ามอมเมาคนในชาติแล้ว ผลงานที่อัปยศที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการก็คือ มหาวิทยาลัยชื่อดังกว่า สิบ แห่งในตอนนี้ก็ล้วนถูกกลุ่มทุนจีนเทาเข้าซื้อกิจการเอาไว้หมดแล้ว ไม่ใช่แค่เข้ามาควบคุมระบบการศึกษาไทยเท่านั้น แต่กลุ่มทุนจีนเทาพวกนี้ยังมีแผนนำคนจีนอีกนับล้านคน แอบนำเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยที่กลุ่มทุนจีนได้ซื้อกิจการเอาไว้ทั้งหมด แล้วใช้คนพวกนี้เข้ามาทำงานในประเทศไทย และเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้าควบคุมทุกกิจการของคนไทยเอาไว้ทั้งหมดด้วย นี่คือผลงานที่ล้มเหลวและอัปยศที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของพรรคภูมิใจไทย เพื่อไทยสนับสนุนให้คนจีนเข้ามามีอำนาจในประเทศไทย แต่ภูมิใจไทยในฐานะที่ดูแลความมั่นคงของประเทศชาติสอบตกทางพรรค ทักษิณบอกไม่สนใจต่อคดีที่ดินธรณีสงฆ์ ถ้าฟ้องตระกูลชิน กรมที่ดินต้องเอาภาษีประชาชนมาจ่ายค่าโง่ให้ตระกูลชินที่ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านบาท ถ้าอยากเอาผิดก็ต้องไปไล่เอาจากคนที่เอาที่ดินมาขายให้ ก็คือนายเสนาะเทียนทองโน่น กับข้าราชการจากกรมที่ดินที่ทุจริตคอร์รัปชัน ทักษิณมาแผนนี้ ลูกสาวที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้แต่หัวเราะชอบใจ เพราะรู้ไส้รู้พุงว่า ไม่มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบในคดีนี้จะมีเงินมาชดใช้ให้ตระกูลตนเองได้ ผิดกับพรรคภูมิใจไทย นอกจากผลงานจะแย่แล้ว คดีเขากระโดงมีสิทธิ์แพ้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องรีบคืนที่ดินให้กับการรถไฟ อนุทินไม่เคยเอาชนะทักษิณสักครั้ง ผลงานก็เทียบไม่ได้ แต่อีกสองคนที่ทักษิณพูดถึงในการหาเสียงที่ภาคอีสาน ให้ประชาชนช่วยจัดการให้ก็คือ นายพีรพันธ์กับนายเอกนัฏจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ทักษิณพ่ายแพ้ย่อยยับจนประสาทหลอนในตอนนี้ ถ้าอุตสาหกรรมไม่อนุญาตให้เปิดสำรวจเหมืองแร่ที่เพื่อไทยพยายามผลักดันมาตลอด ถ้าอุตสาหกรรมสั่งปิดโรงงานทุกโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานของนายทุนจีนทั้งหมด ถ้าอุตสาหกรรมสั่งห้ามนำเข้าสินค้าจีนที่ไม่ได้มาตรฐานมาขายในประเทศไทย ถ้าอุตสาหกรรมสั่งห้ามนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ไม่ได้มาตรฐานและทำลายสิ่งแวดล้อมและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงทุกชนิด ถ้าอุตสาหกรรมสั่งเข้มตรวจสอบโรงงานและอุตสาหกรรมประมงที่รับแรงงานเถื่อนเข้าทำงานจะสั่งปิดโรงงานทั้งหมด ในขณะที่นายพีรพันธ์สั่งยกเลิกไม่มีการปัดฝุ่น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับเขมร สั่งยกเลิกกองทุนน้ำมันสำรองทั้งหมด สั่งยกเลิกการคิดค่าน้ำมันที่อิงจากหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์ และทำลายกลุ่มมาเฟียพลังงานทั้งหมด ทั้งเรื่องน้ำมันและเรื่องการไฟฟ้า แค่นี้ก็เตรียมส่งทักษิณเข้า ไอ ซี ยู ได้เลย ทำนายว่าทักษิณจะไม่สามารถเอาชนะสองคนนี้ได้จากพรรครวมไทยสร้างชาติ และทำนายต่อว่ากระแสพรรครวมไทยสร้างชาติกำลังมาแรงทั่วประเทศ แค่ชูนโยบายเอาพลังงานคืนกลับมาให้ประชาชนเท่านั้น เศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องไปชูนโยบายเพ้อฝันอะไรอีก แค่นี้พรรครวมไทยสร้างชาติก็กวาดที่นั่งได้เกือบทั้งประเทศแล้ว ในระบอบประชาธิปไตยในยุคนี้ เป็นการต่อสู้ของภาคประชาชนที่ตื่นรู้กับภาคประชาชนที่รอคอยแบมือขอทานจนเคยตัวเท่านั้น หน้าที่ของนักการเมืองพรรคการเมืองในยุคนี้ก็คือ ต้องเอาความจริงมาเปิดเผยต่อประชาชนมันถึงจะรอด หมดสมัยแล้วกับนโยบายประชานิยมแบบเพ้อฝันและฉ้อโกงเอาเงินภาษีของประชาชนมาแจกเพื่อหาเสียงให้กับพรรคตนเอง วันหนึ่งมันจะดับสนิทและล่มจมลงในที่สุดเอง เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ